สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอหนองเรือ เราได้มีการมาติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ไม่ว่าจะเป็นชุดปั้มนํ้า และชุดใช้ไฟภายในบ้านนะครับ รวมถึงเจาะบาดาลด้วยนะครับ ชุดนี้เราทำเบ็ดเสร็จครบเลย ชุดใช้ไฟภายในบ้านนะครับ เราได้มีการเดินระบบหลอดไฟ เดินระบบปลั๊กไฟให้แก่ลูกค้าด้วยนะครับ และก่อนจะลงปั๊มบาดาลนะครับ ลูกค้าประสงค์ที่จะใส่กันทรุด ทางเราก็ได้จัดเตรียมมาใส่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ บ่อบาดาลที่เราเจาะจะมีความลึกอยู่ที่ 60 เมตรนะครับ และท่อซอยที่เราจะใส่ลงไปก็ใส่ทั้งหมด 60 เมตรเลยนะครับ หลังติดตั้งเสร็จนะครับ วันถัดไปถึงจะได้มีการมาเทสระบบนะครับ เนื่องจากว่าวันที่เราติดตั้งอากาศไม่ดีมีฝนนะครับ สเปคของชุดปั๊มบาดาลนะครับ จะเป็นปั๊มขนาด 2 แรง 2 นิ้ว ดูดความลึกอยู่ที่ 70 เมตรนะครับ โดยตอนนี้เราหย่อนไปอยู่ที่ 10 ท่อนนะครับ ก็คือ 40 เมตร ใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 550 จำนวน 4 แผงครับ ระบบท่อส่งน้ำเราจะเดินเป็นท่อขนาด 2 นิ้วนะครับ สระน้ำของลูกค้ามีอยู่ 2 สระนะครับผมเราก็ทำการเดินระบบท่อส่งมาทั้ง 2 สระเลยนะครับ โดยใส่วาล์วนะครับในการโยกกระแสน้ำนะครับผม ส่วนชุดไฟนะครับเราจะใช้เป็นระบบไฟขนาด 3 กิโลวัตต์หรือว่า 3,000 วัตต์นะครับ มีแบตเตอรี่ขนาด 200 แอมป์ชนิดเจลจำนวน 2 ลูกนะครับ มี charger ระบบ MPPT 100% นะครับผม และมีอินเวอร์เตอร์เป็นระบบ Pure Sine Wave นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เราใช้เป็นแผงขนาด 550 วัตต์ เท่ากันกับชุดปั้มนํ้านะครับจำนวน 2 แผง รวมทั้งหมดแล้วในชุดนี้นะครับ เป็นทั้งหมด 6 แผงนะครับ ปั้มนํ้า 4 แผง ชุดไฟ 2 แผงนะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยากติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณครับ